สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาว เป็นการคูณและการหารนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
อยากจะตกแต่งห้องด้วยไฟประดับจังเลย ไฟประดับเส้นนี้ยาว 4 เมตร มีไฟประดับ 7 เส้นแบบเดียวกัน นำมาต่อกันจะยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะ อ้าว สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง โจทย์ปัญหาการคูณ และโจทย์ปัญหาการหารเกี่ยวกับความยาวค่ะ เมื่อกี้นะคะ ครูจะนำไฟประดับ 7 เส้น ยาวเส้นละ 4 เมตร มาต่อกัน จะยาวทั้งหมดเท่าไหร่ เรามาลองหาคำตอบกันค่ะ เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ว่าไฟประดับ 7 เส้น ยาวเส้นละ 4 เมตร จะยาวทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน อะไรนะคะ ขุนตอบว่าอะไรนะคะ ขุนตอบว่าใช้การตั้งคูณ โดยนำความยาวคูณด้วย 7 เอาละค่ะ เรามาดูการตั้งคูณกันนะคะ 4 คูณด้วย 7 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน 4 คูณด้วย 7 ได้เท่ากับ 28 ดังนั้น ไฟประดับจะยาวทั้งหมด 28 เมตรค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะนักเรียน ครูมีกระดาษสียาวแผ่นละ 16 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร จำนวน 12 แผ่น นำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไหร่ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันค่ะ ส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียน ส่วนที่โจทย์ถามคือนำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไหร่ แล้วส่วนที่โจทย์บอกคืออะไรคะนักเรียน ส่วนที่โจทย์บอกคือ ครูมีกระดาษสียาวแผ่นละ 16 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร จำนวน 12 แผ่นค่ะ เราจะเขียนแสดงแนวคิดได้อย่างไรคะนักเรียน ก่อนอื่น เรามีกระดาษสียาวแผ่นละ 16 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตรนะคะนักเรียน เรานำมาวางต่อกัน 12 แผ่น ดังนั้นเราจะหาว่าความยาวทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ได้อย่างไรคะนักเรียน เราจะหาคำตอบได้โดยการนำ 16 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร คูณด้วย 12 ค่ะ เรามาดูวิธีทำพร้อมๆกันนะคะนักเรียน วิธีทำกระดาษสียาวแผ่นละ 16 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เขียน 16 ที่หน่วยเซนติเมตร เขียน 5 ที่หน่วยมิลลิเมตร คูณกับจำนวน 12 แผ่น เราจะหาว่านำมาวางต่อกันจะยาวเท่าไหร่ได้โดยการ คูณที่หน่วยมิลลิเมตรก่อนนะคะ 12 แผ่นคูณด้วย 5 มิลลิเมตร จะได้เท่ากับ 60 มิลลิเมตร จากนั้น คูณที่หน่วยเซนติเมตร เราจะนำ 12 คูณด้วย 16 นักเรียนหาคำตอบของ 12 คูณด้วย 16 ได้อย่างไรคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันค่ะ 12 คูณด้วย 16 เท่ากับเท่าไหร่ เราหาคำตอบได้โดยการตั้งคูณนะคะนักเรียน เรา ขั้นแรกเราจะนำ 6 คูณกับ 12 6 คูณกับ 12 เราจะได้เท่ากับ 72 นะคะนักเรียน ขั้นต่อมาเราจะนำ 10 คูณกับ 12 จะเท่ากับ 120 จากนั้นเราจะบวก 72 กับ 120 จะเท่ากับ 192 นะคะนักเรียน ดังนั้นเราจะได้ว่า 12 คูณ 16 เท่ากับ 192 ค่ะ เราจะได้คำตอบคือ 192 เซนติเมตร เนื่องจาก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร ดังนั้น 60 มิลลิเมตรจะเท่ากับ 6 เซนติเมตร เรานำ 6 เซนติเมตรรวมกับ 192 เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 198 เซนติเมตร ดังนั้นเราจะได้คำตอบว่านำมาวางต่อกันจะยาว 198 เซนติเมตรค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะ เรามาดูการตรวจคำตอบกันค่ะ 198 เซนติเมตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะนักเรียน เนื่องจากกระดาษสีแต่ละแผ่นยาวใกล้เคียง 17 เซนติเมตร ถ้ามีกระดาษ 10 แผ่นนำมาวางต่อกันจะยาว 170 เซนติเมตร แต่มีกระดาษ 12 แผ่น เมื่อนำมาวางต่อกันจะต้องยาวมากกว่า 170 เซนติเมตร ดังนั้น 198 เซนติเมตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะนักเรียน แล้วข้อนี้ล่ะคะ พลอยเดินออกกำลังกายรอบสวนสาธารณะ 5 รอบ ได้ระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร ถ้าแต่ละรอบพลอยเดินได้ระยะทางเท่ากัน พลอยเดินได้รอบละกี่กิโลเมตร กี่เมตรคะ นักเรียนลองวิเคราะห์โจทย์สิคะ ว่าส่วนใดคือส่วนที่โจทย์ถามคะนักเรียน ส่วนที่โจทย์ถามคือ พลอยเดินรอบละกี่กิโลเมตร กี่เมตร ส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะ ส่วนที่โจทย์บอกคือพลอยเดินออกกำลังกายรอบสวนสาธารณะ 5 รอบ ได้ระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร ถ้าแต่ละรอบพลอยเดินได้ระยะทางเท่ากัน เรามาดูการเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดค่ะ 5 รอบพลอยเดินได้ระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร แผนภาพนี้แสดงระยะทางที่พลอยเดินได้ทั้งหมด แต่เราจะหาว่าพลอยเดินรอบละกี่กิโลเมตร กี่เมตร ดังนั้นเราจะต้องทำอย่างไรคะ เราจะต้องแบ่งเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน และหาว่าแต่ละส่วนได้กี่กิโลเมตร กี่เมตร ดังนั้นเราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะ ออมสินตอบครูว่านำระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร หารด้วย 5 เรามาดูวิธีทำกันนะคะนักเรียน วิธีทำ พลอยเดินออกกำลังกายรอบสวนสาธารณะ 5 รอบ ได้ระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร เราเขียนแสดงวิธีทำโดยการ ตั้งหารนะคะ เราจะนำ 16 กิโลเมตร 500 เมตร เป็นตัวตั้ง โดยเขียน 16 ที่หน่วยกิโลเมตร เขียน 500 ที่หน่วยเมตร หารด้วย 5 เพื่อหาว่าแต่ละรอบพลอยเดินได้รอบละเท่าไหร่ค่ะ ก่อนอื่นเรามาพิจารณาที่กิโลเมตรนะคะ ในหน่วยกิโลเมตร 16 กิโลเมตร หารด้วย 5 ได้ 3 กิโลเมตร เหลือเศษ 1 กิโลเมตร เราก็จะเขียน 3 เป็นผลหารที่กิโลเมตรค่ะ ในหน่วยเมตร เรานำเศษ 1 กิโลเมตร ซึ่งเท่ากับ 1,000 เมตร รวมกับ 500 เมตร เป็น 1,500 เมตร หารด้วย 5 จะได้เท่ากับ 300 เขียน 300 เป็นผลหารในหน่วยเมตรค่ะ ดังนั้นคำตอบที่เราได้คือ พลอยเดินรอบละ 3 กิโลเมตร 300 เมตรค่ะ คำตอบที่เราได้ว่าพลอยเดินรอบละ 3 กิโลเมตร 300 เมตร เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่คะนักเรียน เก่งมากเลยค่ะออมสิน ออมสินบอกว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เนื่องจาก ถ้าเดิน 5 รอบ รอบละ 3 กิโลเมตร จะได้ระยะทาง 15 กิโลเมตร แต่พลอยเดินได้ระยะทาง 16 กิโลเมตร 500 เมตร ดังนั้นพลอยเดินแต่ละรอบมากกว่า 3 กิโลเมตรค่ะ มาดูกิจกรรมลองทำดูนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่า ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9 เมตร 60 เซนติเมตร ตัดออกเป็น 4 ท่อน ท่อนละเท่าๆกัน จะได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละเท่าไหร่ ครูจะให้เวลานักเรียน เขียนส่วนที่โจทย์ถาม ส่วนที่โจทย์บอก เขียนแสดงแนวคิด และเขียนวิธีทำนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว เราจะกลับมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะ ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9 เมตร 60 เซนติเมตร ตัดออกเป็น 4 ท่อน ท่อนละเท่าๆกัน จะได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละเท่าไหร่ ส่วนที่โจทย์ถามคืออะไรคะ นักเรียนได้เหมือนครูไหมเอ่ย ส่วนที่โจทย์ถามคือจะได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละเท่าไหร่ แล้วส่วนที่โจทย์บอกล่ะคะ ส่วนที่โจทย์บอกคือ ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9 เมตร 60 เซนติเมตร ตัดออกเป็น 4 ท่อน ท่อนละเท่าๆกัน แล้วเราเขียนแผนภาพแสดงแนวคิดได้เหมือนครูไหม เรามาดูว่าครูเขียนได้อย่างไร เนื่องจากเรามีไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9 เมตร 60 เซนติเมตร เราจะต้องแบ่งออกเป็น 4 ท่อน ท่อนละเท่าๆกัน ดังนั้นเราต้องแบ่งเป็น 4 ท่อนเท่าๆกัน และดูว่าแต่ละส่วนยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราจะหาคำตอบได้โดยการนำ 9 เมตร 60 เซนติเมตร หารด้วย 4 ค่ะ ดังนั้นเราจะได้วิธีทำว่า ไม้ไผ่ลำหนึ่งยาว 9 เมตร 60 เซนติเมตร ตัดออกเป็น 4 ท่อน ท่อนละเท่าๆกัน หาคำตอบได้โดยการหารสั้นนะคะนักเรียน เราใช้การตั้งหารสั้น โดยตัวตั้งคือ 9 เมตร 60 เซนติเมตร เขียน 9 ในหน่วยเมตร เขียน 60 ในหน่วยเซนติเมตร หารด้วย 4 เพื่อหาว่าจะได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละเท่าไหร่ ขั้นแรกเราต้องหาที่หน่วยเมตร 9 เมตร หารด้วย 4 ได้ 2 เมตร เหลือเศษ 1 เมตรนะคะ เขียน 2 ที่หน่วยเมตร ต่อมาหาที่หน่วยเซนติเมตร เนื่องจากเหลือเศษ 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร รวมกับ 60 เซนติเมตร เป็น 160 เซนติเมตร หารด้วย 4 จะได้ว่า ผลหารที่หน่วยเซนติเมตร เท่ากับ 40 ค่ะ เราจะได้คำตอบคือจะได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละ 2 เมตร 40 เซนติเมตรค่ะ แล้ว 2 เมตร 40 เซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่คะนักเรียน ออมสินบอกครูว่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนื่องจากถ้าได้ไม้ไผ่ยาวท่อนละ 2 เมตร 40 เซนติเมตร ไม้ไผ่ 4 ท่อนจะยาวเท่ากับ 2 เมตร 40 เซนติเมตร คูณด้วย 4 ได้ 9 เมตร 60 เซนติเมตร ตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น 2 เมตร 40 เซนติเมตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ วันนี้จากการแก้โจทย์ปัญหาการคูณและการหารเกี่ยวกับความยาวค่ะ นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาได้อย่างไรคะนักเรียน ไหนใครบอกครูได้บ้างเอ่ย โอ้แย่งกันตอบเลย เก่งมาก แปลว่าตั้งใจดูใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เราสามารถแก้โจทย์ปัญหาได้ด้วยการ อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนแก้ปัญหา หาคำตอบ และตรวจสอบคำตอบค่ะ ในคลิปนี้นะคะ นักเรียนก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหา การคูณและการหารเกี่ยวกับความยาว คุณครูก็อยากให้นักเรียนไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม สำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นักเรียนดูวิดีโอแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกทักษะใน Google Form นะคะ แล้วทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน ตามหน้าที่ครูกำหนดให้ค่ะ วันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ